ดูข่าวดีกันต่อนะ เรื่องของโควิดครับปรากฏว่าเด็กเรานี่นะจะต้องเปิดเทอมนะครับอย่างที่รายงานข่าวตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ14
อา
มิถุนายนนี้ทุกโรงเรียน
อืม
แต่ปรากฏว่าโรงเรียนต่างจังหวัดนะครับโรงเรียนหนองไผ่ในพระสังฆราชูปถัมภ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกประกาศครับงดเก็บค่าเทอม
โอ้โฮ
โอ้อันแรกเลยครับนี่ค่าบำรุงการศึกษา 1,700 บาทครับแล้วก็ งดเก็บค่าใช้จ่ายในโครงการแล้วก็จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเกินมาตรฐานนะครับอันนี้ 1,700 บาทนะครับถ้ารวมไปแล้วก็ 3,200 บาทอย่างอื่นก็เก็บครับแต่น้อยเป็นข่าวดีครับเพจแจ้งออกมาอย่างนั้น14นี้เปิดแน่ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ทันทีครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ยังไม่ให้คำตอบอะไรนะครับบอกว่าก็ขออนุญาตว่าทำตามที่เราประสงค์ที่จะช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงโควิดที่มันมีปัญหาอยู่ขณะนี้ครับ
อืมดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับนี่นะเพื่อ
ค่ะ โรงเรียนอื่นๆจะลอกเลียนแบบก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะลองดูช่วงนี้ภาระผู้ปกครองเยอะค่ะไหนจะค่า
ครับ ครับ
เทอมค่าชุดนักเรียน
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง